สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ส่องต้นไม้ในวันนี้นะครับ กับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ นิคมบ้านกรวดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ผมสนใจมากนั่นก็คือต้นกระบก หรือว่าในภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่าต้นบักบกนั่นเองนะครับ ต้นกระบกต้นนี้นะครับเป็นต้นที่มีความสูงใหญ่นะครับ กระบกเนี่ยนะครับเขาจะเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นตรงนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10ถึง30 เมตรนะครับ แต่ถ้าต้นไหนใหญ่จริงๆนะครับอาจจะมีความสูงไปถึง 50 เมตรเลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ไม่ได้พบแค่ในประเทศไทยนะครับ พี่น้องอาเซียนของเรานะครับ ก็ พบเห็นการเกิดของ ต้นกระบกเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวประเทศกัมพูชา เวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ รวมไปถึงประเทศอินเดียก็มีต้นกระบกเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ที่อีสานนี่ถือว่า มีเยอะเลยนะครับ ต้นกระบก ลักษณะต้นของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โคนต้นเนี่ยจะมีกลีบออกมานะครับ เป็นกลีบเป็นร่องเป็นร่องออกมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกับผลมะเฟืองนะครับ ส่วนขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะไม่มีกลีบแล้วนะครับ ไม่มีร่องแล้วนะครับ ก็จะตรงนะครับ ใบของเขานะครับจะมีขนาดเล็กนะครับ เป็นไม้ที่ ถามว่าเป็นไม้ผลัดใบไหมนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปเกิดอยู่ในที่ลุ่มนะครับ เขาก็จะไม่ผลัดใบนะครับ แต่ถ้าไปเกิดตามทุ่งนาในที่แห้งแล้งนะครับแล้งๆนะครับ เขาก็จะผลัดใบแล้วก็รีบออกใบใหม่มาอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือลักษณะของต้นกระบก หรือว่าต้นบักบกบ้านผมนั่นเองนะครับ ดอกของเขานะครับจะออกเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีดอกอยู่นะครับนี่ ตอนนี้เดือนเมษายนนะครับ ดอกของเขามีนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ เดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวใหญ่มาส่องให้ดูนะครับ ว่าเขามีดอกลักษณะเป็นยังไงนะครับ พอออกดอกเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีผลเล็กๆนี่เขาจะ สีเขียวนะครับ ขนาดโตขนาดไหนขนาดโต ขนาดประมาณเท่าหัวแม่เท้านะครับ แล้วเขาก็จะหล่นลงมานะครับ พอหล่นลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหาลูกให้ดูนะครับ เนื้อที่อยู่ ข้างนอกที่เป็นสีเขียวอมเหลืองเนี่ยที่มันสุกมันหล่นลงมานะครับ มันก็จะ เปื่อยหายไปนะครับ เวลาผ่านไปมันก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ นี่คือผล กระบกนะครับที่ ผ่านเวลามาพอสมควร ข้างในผลเนี่ยนะครับ ก็จะถ้าเราผ่าออกไปนะครับเอามีดมาผ่าออกเราก็จะพบเนื้อของมัน เนื้อของมันนะครับจะมี เยื่อหุ้ม อีกชั้นหนึ่งนะครับสีออก น้ำตาลอิฐนะครับ แล้วก็เนื้อภายในนะครับก็จะเป็นสีขาว เนื้อข้างในเนี่ยเขาสามารถที่จะกินได้นะครับแล้วก็มีรสชาติอร่อยด้วยนะครับออกมันๆหน่อยนะครับ มีคนเปรียบว่าเนื้อของเขาเนี่ยเหมือนกับอัลมอนด์อีสานนะครับ รสชาติมันคล้ายๆกับอัลมอนด์นะครับ คนอีสานเนี่ยก่อนกินนี่ชอบที่จะนำไปคั่วก่อนนะครับพอคั่วเสร็จมันก็จะมีกลิ่นหอมนะครับหอมมากแล้วก็รับประทานอร่อยนะครับมันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคนนำเอาไปขายนะผมเคยไป เที่ยวชมที่ช่องจอมนะครับเห็นเขาขายแพ็คใส่ถุงขาย นะครับตามตลาดสดต่างๆก็จะมีนะครับทุกวันนี้ กลายเป็นสินค้าออนไลน์ไปแล้วนะครับ ใน Shopee ใน Lazada เนี่ยผมไปหาดูเนี่ย เขาแพ็คขายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 150 ถึง 250 บาทเลยนะครับบางคนเขาก็จะเอาไปคั่วอบเกลือนะครับบางคนเขาก็จะเอาไปตากแห้งนะครับแล้วก็แพ็คใส่ถุงขายเลยบางคนก็เด็ดกว่านั้นนะครับมีการเอาไปเคลือบคาราเมลนะครับแพ็คใส่ถุงขายเช่นกันนะครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าถามว่าทำไมคนถึงชอบรับประทานเนื้อของกระบกกันมาก เหตุผลนั่นก็เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างครับเพราะว่าในเนื้อของมันเนี่ยนะครับข้างในที่มีสีขาวเนี่ยมีทั้งแคลเซียม ธาตุเหล็กโปรตีนคาร์โบไฮเดรต กรดไขมันชนิดอิ่มตัวนะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองบำรุงเส้นเอ็น ไขข้อแก้ข้อขัดบำรุงไตบำรุงกระดูกและฟัน สามารถฆ่าพยาธิได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับแม่ค้าออนไลน์เขายังบอกว่า ยังสามารถที่จะ ช่วยรักษาริดสีดวงจมูกบรรเทาอาการหอบหืดแล้วก็ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้ด้วยนะครับนี่คือคุณประโยชน์ของผลกระบกนะครับ ทีนี้นะครับถามว่าถ้าไม่กินแล้วเราไปทำอย่างอื่นได้ไหมมีนะครับมีคนหัวใสกว่านั้นนะครับ นอกจากเอาไปกินเฉยๆแล้วเนี่ยนะครับมีคนเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางนะครับไปทำเป็นสบู่ก็มีนะครับ เรียกได้ว่ากระบอกเนี่ยเนื้อข้างในของมันเนี่ย เป็นสินค้าของไทยชั้นดีเลยนะครับ เรามาดูประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้กันบ้างนะครับว่าเนื้อไม้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับเป็นไม้ที่ แข็งแล้วก็หนักนะครับ มีเสี้ยนนะฮะแล้วก็ตรงแข็งนะครับ แต่เวลาเลื่อยเนี่ยนะครับเราก็สามารถเลื่อยผ่าตกแต่งได้ง่ายนะครับ ช่างทั้งหลายนะครับนิยมนำไปใช้ก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ในร่มของอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับเขาจะไม่ค่อยเอาไปตากแดดนะครับ เพราะว่าถ้าตากแดดตากลมเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้อายุการใช้งานของไม้กระบอกเนี่ย ลดต่ำลงได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ บางคนก็นำไม้กระบกเนี่ยนะครับ ไปทำเป็นครกเป็นสากนะครับ เอาไปทำเป็นฟืน เอาไปเผาถ่านนะครับนี่ ถ่านไม้กระบกนี่ ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นถ่านที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ ให้ไฟแรงนะครับ และด้วยเหตุผลที่ มันมีคุณสมบัติทางด้านการเป็นถ่านที่ดีนะครับทำให้ ช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมานะครับ มีคนตัด ต้นกระบอกนี้นะครับ ไปเผาถ่านขาย จนมัน ลดน้อยลงไปนะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูประโยชน์สำคัญอีกด้านหนึ่งนะครับ ถือว่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ เขามีการนำไปล้อมขายนะครับ เขาจะขุดล้อมนะครับ ขุดล้อมเสร็จปุ๊บ ขนใส่รถไปขาย ถ้าเขามาซื้อตามทุ่งนาตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับ เขาจะซื้อในราคาหลักหมื่นหรือว่าหลายหมื่นนะครับ ทีนี้พอเขานำไปขายนะครับ เขาก็สามารถขายได้เป็นต้นละแสนสองแสนเลยนะครับ แล้วแต่ขนาดและก็ความงามของ ต้นนั้นๆนะครับ ในวงการไม้ล้อมเนี่ยนะครับ ทำไมเขาถึง ชอบเอาไปขายแล้วก็มีคนซื้อเยอะนะครับ เหตุผลก็คือว่า เขามีการตั้งชื่อไว้ว่าเป็นต้นพูนทรัพย์นะครับ นั่นก็คือถ้าใครปลูก เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเพิ่มทรัพย์พูนทรัพย์ทำให้ทรัพย์ไหลมาเทมานะครับ ชื่อเป็นมงคลนะครับ เขาจึงนิยมนำไปปลูกไว้ในบ้าน โดยเฉพาะบ้านคนที่มีพื้นที่กว้างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากชื่อจะเป็นมงคลแล้วนะครับ ใบของเขาเนี่ยซึ่งมีความหนาทึบเนี่ยนะครับ ก็ยังทำให้เกิดร่มเงานะครับ สามารถนำไป ปลูกบังแดดนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายซึ่งมีแดดกล้าๆเนี่ยนะครับทำให้มันเย็นลงได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์จากต้นกระบกนะครับ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องเล่าจากคุณตาของผม สมัยเป็นเด็กเนี่ยคุณตา นะครับ อายุ10 ขวบเนี่ยครับ ชอบ ที่จะถูกใช้ไปเลี้ยงวัวนะครับ เวลาใช้ไปเลี้ยงวัวนะครับ คุณตาก็จะพาวัวไปหากินตามทุ่งนาตาม พื้นที่ต่างๆนะครับ แล้ววัวมันก็จะชอบกินผลกระบกนะครับ พอมันกินเสร็จปุ๊บนะครับ กลางคืนเนี่ยที่เอาไปไว้ ในคอกวัวเนี่ยนะครับ มันก็จะถ่ายออกมา พอมันถ่ายออกมาแล้วผลกระบกก็จะกองรวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับ คุณตาของผมก็จะ เดินเข้าไปในคอกวัวนะครับ แล้วก็เก็บผลกระบกมาล้างนะครับ มาล้างแล้วก็เอาไปผึ่งแดดสักหนึ่งแดดนะครับ แล้วก็ผ่ากินนะครับ นี่ เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินไกลเลยนะครับแค่เดินไปในคอกวัวก็ได้ผลกระบอกกินแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผลกระบอกมีประโยชน์ดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องราวของต้นกระบก หรือว่าต้นบักบกในภาษาอีสานบ้านผมนะครับ หรือวงการไม้ล้อมวงการไม้มงคลจะเรียกว่า ต้นพูนทรัพย์ก็ได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ แนะนำให้ปลูกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า น่าจะไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับ ถ้าไปขายเนี่ยน่าจะได้หลายหมื่นเลยนะครับ ลำต้นตรงสวยนะครับ เอาไปทำไม้ก่อสร้างก็ได้นะครับ เอาไป เผาถ่านเนี่ยกิ่งมันเนี่ยเอาไปเผาถ่านนะครับนะกิ่งพวกนี้นะครับ ถ้าเอาต้นใหญ่ๆเนี่ยไปเผาถ่านก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> โอเคครับนะครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าผมจะพาไป ส่องต้นไม้ชนิดไหนบ้างนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบท้ายกันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ